ครับบทที่สี่ ความดันและโรคประจำตัว สำนวนที่สำคัญอีก ประเภทหนึ่งก็คือสำนวนเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ นะครับ หากต้องการพูดว่าถ้าเจ็บให้บอกด้วยก็ให้เราพูดง่ายๆว่า If it hurts, please let me know. If it hurts, please let me know. ไม่ยากใช่ไหมครับ คำว่า hurt เนี่ยแปลว่าเจ็บ หากต้องการจะพูดว่า เพิ่งได้รับบาดเจ็บมาหรือไม่ก็พูดง่ายๆว่า Have you any serious injuries recently? Have you any serious injuries recently? นะครับก็จะแปลว่าเพิ่งได้รับบาดเจ็บมาเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหม นะครับ ถ้าจะถามเรื่องโรคประจำตัวก็พูดง่ายๆว่า Do you have any chronic health conditions? Do you have any chronic health conditions? อาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะ คำว่า chronic นี่แปลว่า เรื้อรังนะครับเป็นนานๆเป็นอยู่เป็นประจำ health conditions นี่แปลว่าสุขภาพร่างกายนะครับก็ถ้าพูดรวมๆกันก็คือ do you have any health uh, do you have any chronic health conditions ก็จะแปลว่าคุณมีโรคประจำตัวบ้างไหมนะครับ ถ้าจะ ถามว่ามีปัญหาเรื่องกระดูกแตกหักหรือไม่ Do you have any broken bones? Any broken bones? Do you have any broken bones? คำว่า broken bones เนี่ยจะแปลว่ากระดูกที่แตกหักนะครับ บางครั้งถ้าเขาไม่ใส่แมสไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็อาจจะพูดว่า no mask, no service, sorry. No mask, no service, sorry. ตรงนี้ก็แปลว่าถ้าไม่สวมหน้ากากก็จะไม่ให้บริการนะครับหากความดันโลหิตของเมื่อวัดแล้วนะครับของลูกค้าเนี่ยสูงเกินไปก็อาจจะบอกว่า your blood pressure is too high, we cannot give you a massage. Your blood pressure is too high, we cannot give you a massage. จะแปลว่าความดันคุณสูงเกินไป คำว่า blood pressure แปลว่าความดันโลหิตนะครับ too high too high แปลว่าสูงเกินไป นะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับขอบคุณครับ